โปดโทพะเนาะ
ปึ๊บโอ้ย
อ๋ออีการเนื้อเนี่ยโปดโทเห็นเช่นเป็น้เช่นอ่ะ
นี่แหละ โอ ดูดิ
ถ้าเป็นเนื้อแข็งเนื้อขาเนี่ยมันได้นะ
มันจะมีเอ็นเนาะ
มีเอ็นพอเลย
ปึ๊บ อ
ปูโปดโทเฮ้ยโอ้
ื ม
ฮะ
สายเนื้อสายเนื้อ
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเออประมาณนั้น
ซอยจุไปซอยจุ โอ้ย
ฮะ ฮะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับดูวันนี้พ่อบอกอยากได้เนื้อนะครับพ่อบอกเอาเนื้อสันมาหน่อยจัดมาครับหนึ่งกิโลโอ้โหวันนี้ดูสะอาดสะอ้านนะเนี่ย ไม่รู้ว่าพ่อนัดมาป่าไผ่มาทำอะไรครับ กุกกักกักพ่อ โอ้ยหน่อขึ้นเต็มเลย ดูคุณผู้ชม พ่อ พ่อ โอ้ยสะอาดสะอ้านเลยนะดูสะอาดมากเลยอะ โอ้ถ้าไม่กวาดดีๆนี่มันไม่เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าใบไม้มันตกตกเยอะเราไม่ได้เข้ามานานเนาะ
โอ้เนื้อมากว่ะ
ไหนนี่ได้ได้นี่
เนื้อ
เนื้อสันเนื้อสันล้วนเลยนะ
มากว่ะ ฮะ
เนื้อสันล้วนเลยหนึ่งกิโล
เออเนื้อสันดูเนื้อสันเออนะเนื้อสันเนี่ยเหมาะ
พ่อทำอะไรอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
โอ้ยรู้เลยรู้เลย
โห นี่หยัง
นี่ ถ้ามีใบนี่นะครับใบนี่เรียกว่าใบเติม
เออ ไปเติม
ใส่กับนี่ก็
อันไหน
เนื้อซ่า
เนื้อชาฉุนฉัน
นี่โอ้เด็ดครับอร่อย
เครื่องเนื้อมาเอาเลือดมาเอา
ไม่เอาเอาแต่เนื้อล้วนครับ
เอากันเนื้อเพาะอืมเอากันเนื้อเลือดโอ้โหหมอขนาดนั้นแหลงปลื้มฮะ
เฮ้ยแล้วพ่อนัดมาป่าไผ่นี่ทำอะไรอ่ะ
เนี่ยปวดเปียงในเที่ยวเนี่ยเปียงห้างเปียงที่เขาอบเนื้ออบอย่างย่างอย่างง่ายดีอ่ะ
อ๋อที่เราเคยบอกครับว่าเราจะทำลงเก็บของเราที่อบเนื้ออบอะไรเนาะ
เขา อืมเนี่ย อันเนี้ย เปียงนี่ก่อน
วันนี้มามาทำตรงนี้เนาะ
เออ
อุ้ยพ่อหนอ
หนูเริ่มออกกันเลย
โอ้
บอกเลยนี่นี่
เฮ้ยหน่อนี่มันไม่อยู่มั้งพ่ออย่าหน่ออย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้มันเด่นไม่ไม่มันแข็งแล้ว
เออมันมันไม่ลงดิน
ได้อยู่ อืมได้อยู่
เอาไว้กินอะ
กินก็ได้นะ
มันลอยหัวมันลอย
โหมันฟูไปแล้ว
มาครับงั้นเดี๋ยวเพี้ยวก่อนหรือว่าทำอาหารก่อน
เพี้ยวเพี้ยวเพี้ยวก่อนกะ
เพี้ยวก่อนเนาะ
เดี๋ยวก็ทำมันมีละอะไรแล้วมันโคบอะไรนั่นน่ะบ่อยมัน
โอ้วันนี้จะมาทำงานหนักครับก็เลยต้องแบบเติมพลังด้วยเนื้อซ่าหน่อย
ไม่สะ
ไม่มีเนื้อซ่าไม่มีแรง มาครับมาเดี๋ยวจะช่วยกันขนตรงนี้ออกนะครับ
เพียวแล้วก็
ดูจากตอนที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดกับตอนนี้นะโล่งเลยอะไปเมื่อกี้คุยกันแล้วครับเราจะทำเขาเรียกว่าอะไรอะหมาแงนเนาะแต่คือทำขึ้นสูงอย่างนี้เนาะแล้วก็โล่งอย่างนี้
อืมก็ถือว่าเนี่ยเสากลางเนาะ
หกเสา
หกหกปะละกะ อันนี้นะ
อ่ะหลังคาด้านนี้เป็นอย่างนี้
เออนี่แล้วก็อันนั้นสีลงอย่างนี้
อ่า
เนี่ยไอ้หมังเงียน
ใช่หมาแงนแงนแงนทั้งสองด้านอะ เดี๋ยวเราติดตามจะทำหกเสานะครับ
อืม หก
ทางเข้าจะอยู่ทางนี้ <coughs> ไอ้พวกโต๊ะตรงนี้ก็จะทำใหม่ครับนี่มันพังแล้วก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
นี่
เดี๋ยวรอดูครับจะปรับปรุงป่าไผ่ให้ดีขึ้นแน่นอน เอฟ ซี ขอมาเยอะเลยพ่อ
เออนั่นแหละ
โอ้ยคิดถึงป่าไผ่ไม่ได้ไม่ได้ทำเนี่ยอันนี้ก็จะทำครับเนี่ย
ทำค่ะ
ใจเย็นรอหน่อยนะครับคือจะทำใหม่หมดเลยเดี๋ยวหาเวลาหาช่างมาช่วยหน่อยจะได้ออกมาสวยนะครับ
อันนั้นก็ทำที่เก็บของเขาก่อน
มันอยู่ในร่มแล้วพ่อเนาะมันโดนฝนแล้วมันไม่แห้งทีเดียวครับมันก็เลยแบบผุพังหมดเลยพ่อเตานี่ฝานี่ก็ต้องทำใหม่แล้วเนี่ย
ทำไมไปช่างก็เลยทำนั่นอยู่
เนาะ เดี๋ยวฝานี่ทำใหม่ นุ่นขวดน้ำเขียวก็สองปีแล้วน่ะ ขวดน้ำเขียวนี่คือ คือเรามาเค้าดาวกันประมาณ สองสาม ปีแล้วครับยังไม่ได้เก็บขวดน้ำเขียวเลยค่อยๆทำไปเนาะพ่อเนาะ
ทำก็อันนี้เขาจ้างมันมากมันก็พอทำรู้เขาก็ทำจริง
ใช่มันไม่พอจ้างเขาก็ไม่พอทำเราก็ค่อยๆทำ
เออ ถ้าอันนั้นห้างใหญ่ก็ทำมาจ้างช่วยเขามาจ่อยเอาอันนี้เขาทำคนเดียว
ไปเหนื่อยยังพร้อมจะเติมพลังยัง
เหนื่อยละเหนื่อยละ
เติมพลังด้วยลาบลาบสุรฉาน
ใครเอาละเนี่ย รับเนื้อสารขยัก
เนื้อล้วนๆมาเดี๋ยวเราเตรียมเครื่องเตรียมอะไรทำอาหารกันนะพ่อเนาะ
นี่ครับ อ่ะไปเต็มเครื่องก่อน
ไม่เยอะนะเครื่องแบบนิดเดียว
เยอะนะสองสามอย่างนั่นแหละ
เนี่ย
อืม
เครื่องเทศก็มีแค่ตะไคร้ไหม ตะไคร้กับใบใบเติม
เออใบเติมตะไคร้
อ่าแค่นี้แหละกระเทียมหอมแดง
อ่า ที่หอมเลี้ยง
เอาพ่อบอกบอกเครื่องก่อนดีกว่า
นี่ครับเครื่องลาบสุรสารนะเกลือชูรสผงถั่วเน่าแล้วก็นี่ยาเชิญเนื้อ
เฮ้ยรอบนี้มียาใส่เนื้อมันปกติเขาใส่ไหมรอบก่อนเราไม่ใส่นะ
โอ้ ใส่ใส่กาทำมันมีรู้ก่อนอ่ะมันทำอะไรมารู้
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
เออถ้ามันนี่ก็ใส่นะมันหอม
โอ้วันนี้จะกินกินครั้งแรกที่ผมที่จะใส่ยาใส่เนื้อนะมันมันจะหอมขึ้นเหรอ
เออ อันเนี้ย เป็นพิษลาบสุรสารนั่นเอง
อ๋อ พริกลาบสุรสาร
เออ
กระเทียมหอมแดง
กระเทียมหอมหอมแขกมะนาวตะไคร้ส่วนหอมผักป้อมแล้วก็นี่ขาดได้ไม่ได้แล้วเนี่ยบ่เติมนี่แหละอันเนี้ยขาดอะไรก็ไม่เรียวเนี่ย
ไปเติม
สุดยอดเลย
คือขาดไม่ได้สักอันไอ้
โอ้โห ปาดเอาปาดเอา
นี่เนื้อสันหนึ่งกิโลครับ
เอาทุ
เทเลยไหมพ่อเทตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บโอ้ย
โปดโทพะเรา อ๋ออีกาเนื้อเนี่ยโปดโทเดี๋ยวลึง
นี่แหละ พ่อเนื้อส่วนนี้มัน มันนุ่มเหรอเนื้อสันเนี่ย
อันนี้นุ่มเวลาเขาลาบเขาอย่างมันเหมือนมีเอ็นเท้าลาบมันง่ายนะมันเหมือนมีเอ็นอ่ะ
มันมันลาบมันจะดีเนาะ
เออลาบมันดีอ่ะ
ทำจิ้นส้มอ่ะ
จิชมกันแค่หม้อกันเนี่ยนี่ฉันเปียงหน่อยนะนี่นะเปียงนะอู้เปียงนะ
เออแต่เนื้อสันจะราคาสูงหน่อย
พอเนอะนี่
อ๋อมันได้ความนุ่มเนาะ
มันนุ่ม
เออเนี่ยเพราะมันไม่มีเอ็นจริงนะเนี่ย
แล้วก็ อืมมันมันมีเอ็นอ่ะเอ็นเช่นเป็นเช่นอ่ะถ้าเป็นเนื้อแข็งเนื้อขาเนี่ยมันได้นะ
โอ้โหดูดิ มันจะมีเอ็นเนาะ
มีเอ็น
โอ้เป็นขนาดใหญ่เลย
โอ้โทษพอ
อันนี้เจ้าเดิมครับร้านเนื้อพี่เหมียว
หมอคนเดียว มีเหมียวเหมียว
เสียกแม่ใจตรงศาลานะครับนี่ขอขอเนื้อสันแค่พ่อบอกอยากได้เนื้อสันผมก็จัดเนื้อสันหนึ่งกิโลอย่างเงี้ยโอ้โหชิ้นเบลิ่มเทิม
อันนี้สั่งเนาะ เออนั่นน่ะ ถ้าเขาสั่งไปมันง่ายดี หลังสักหน่อยเนาะ
ล้างพวกฝุ่นพวกอะไรนะ
อืมก็หลายหน่อยกะ
อืม
ปวดท้อ
เพิ่มเลย
ฮะโอ้โหหมดเตะหมดไหวพอน่ะ
ปรึ๊บ
ปูปวดท้อเฮ้ยโอ้โหฮะ
อื ม สายเนื้อสายเนื้อ
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเออประมาณนั้นซอยจุ
ซอยจุมาซอยจุ
อันเนี้ยเท้าลาบอีนะมันชุดยอดเลยเนอะเอาลงไปช่องนี้
ทำทำหลายเคียงเลยเนาะ
ใช่ช่องเข่งกะ ฮะ
อุ้ยมันเนื้อมันแน่นดีมากเลย
มันนุ่มดีเลย
โอ้ย
ฮะ ฮะ ฮะ
สับให้ละเอียดนะครับ
อันนี้เสือเลือดอันนี้นะเลือดเอาข้างหน้าเอาเอากันเนื้อ
ไอ้ข้างในมันแดงอะเนาะ
เดี๋ยวกะถ้าเขาพัก
สีมันออกมา
อืมอันนี้เขาล่างมันพอให้สีเกีย นี่เดี่ยงดีขนาดนั้น
โอ้ย
อันนี้อะไรเนี่ยพอละอืม
ได้เหรอ นี่ประมาณนี้ครับก็ละเอียดอยู่นะ
เอาละครับโปละนี่
โอ้ย
โปต่อไปช่วยจักใครก่อน
นี่ใส่ถุงไหมเก็บมีถุงมีถุงไหมเปล่าอันนี้เก็บไว้ให้แม่ครับ
เออใช่ใช่
แม่ทำกินส้มส้มเนื้อนี่อย่างเงี้ยขาดไม่ได้ครับ
ปั่นปั่น อันเนี้ย
โอ้ยมัน
โอ้
บอกไม่ถูกครับมันมีรสชาติของมันฝาดๆหน่อยแต่มันเข้ากับเนี่ย
อืม มันเข้ากับเนื้อนะ
เนื้อเนื้อเนื้อซ่าเนี่ยแต่วันนี้นะครับจะมีแบบนี่ด้วยนี่นี่นี่ยาใส่เนื้อ
อันเนี้ย อืมใช่ยาใส่เนื้อ
พิเศษมากสำหรับผมนะผมยังไม่เคยกินเลยใส่ยาใส่เนื้อมันมันมันอร่อยขึ้นหอมขึ้นใช่ไหมพ่อ
เนี่ย หอมนะ
เดี๋ยวรอรอดูครับ
โอ้หมกกับเปรี้ยวเนอะชุดเนี่ยมันเป็นชุดละสารเท่ๆนี่นะพอท่อ
เดี๋ยวเราชิม คือน้ำลายเลยแหละแค่
นี่สุดยอดเลย
แค่คิดก็คือน้ำลาย ก้านมันออกก่อนเปิดอืม โอ้ มีดตอนนี้เริ่มจะมีแล้วนะใครสนใจก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ
อืมเริ่มละเริ่มละ
มีดทรงแบบพ่อเลย
อืมเนี่ย
ใช้เหล็กแหนบทำนะครับมันจะมีสนิมบ้างแต่เราต้องดูแลเนาะต้องรับต้องดูแลนะครับหั่นอะไรคมแต่ว่าไม่ได้แข็งมากนะครับไม่ได้ไม่ได้ว่าไปสับกระดูกได้นะการทำมีดนะครับมันจะมีสำหรับตัดของแข็งก็จะชุบอีกอย่างหนึ่ง
อืมนี่นะ อืมทั้ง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 อย่างนะเท้าตันเรียกสองเรียกสามอ่ะมันมันคมมันเหมือนกันเนาะ
เออ ใช่
ถ้าอีไปมันได้หรอมันก็เท่านั้นนะประมาณนี้นะ
อันนี้นี่หั่นหั่นเนื้อหั่นเนื้อหั่นผัก
หั่นเนื้อพันไม้อะไรอยู่
ตัดไม้เวลาตัดไม้แข็งต้องทำไงพวกตาไม้ทำไงให้สับ
เรารักสันก่อนรักสันเนี่ยซับก่อน
เคาะเคาะหน่อยสับก่อนเนาะให้มันมีรอยก่อนแล้วค่อย
เออเอาได้ซับก่อน ถ้ามันแข็งแข็งป๊อกนะมันมันกลมได้นะ
มันจะมีเทคนิคการใช้มีดอยู่นะครับการการฟันการอะไรเงี้ยฟันมั่วไม่ได้นะครับ
มี อะไรมาบางคนว่าสู้อะไรกูอย่างกันเรียกก็ไรกันเรียกว่าตีเรียกมันก็มีมันก็ได้หรออันนั้นหนารู้อันนั้นมันวางรู้
อ่าใช่ใช่
อันนี้มีมาปงมาปอใจนะมันก็ไหม้มาให้ดีก็ไรนะ
ครับ
ตีตีให้หมดพันนั่นแหละ อืม
เสียงคึดๆเลย กลิ่นหอมเลยตะไคร้กับใบเติมเดี๋ยวสับอีกทีเนาะ
ชอบกันหนึ่ง
สับให้ละเอียดเลยครับ
อืมมาสับก่อน นี่ประมาณนี้เลยละ
ละเอียดแบบนี้เลยเนาะ
เออนี่
ปึ๊บ
พอเฮ้ย
อันนี้แบบสดเลยเนาะกระเทียมสดเลยครับ
อืมชดเลยกะ
ซ่าเนาะซ่ามันก็ต้องสดเนาะ
อืมค่ะ
ถ้าไปโดนไฟก็ไม่ใช่ซ่าแล้วครับ
ชาละ เนื้อชาสุรสาร
แต่ซ่าทางเหนือจริงๆมันจะเป็นชิ้นเนาะ เนื้อซ่ามันจะเป็นติ่น
อืมแม่นแม่น เป็นตีนในซาตีน
เนื้อซ่าติ่นเนื้อซ่าติ่นก็มีไหมหรอ
ถ้าติชอบ หืม
คนละฉานมีไหมเนื้อซ่าติ่น
มีอยู่แต่ว่ามันมันเป็นเป็น
สูตรมันเหมือนกันไหม
ฉุดเหมือนกันแต่พอซับพอซับไปนั้นมันก็
อ่า ผมชอบกินแบบสับมากกว่า
ง่ายหน่อย นั่นน่ะ
สับอร่อย
มันก็มันตีนเยอะมันเพิ่มมันมันแค่กิน
ใส่ลงไป น้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาล
หอมแขกครับหอมแขก สดสด ตามด้วยต้นหอมผักชีหั่นเล็กๆเนาะ
อืมนั่นแหละ
เออเมื่อกี้ลืมบอกมีพริกด้วยนะครับนี่พริกสด
อืมพริก
ไปเก็บมาเมื่อกี้ครับนี่ หอมครับต้นหอมผักชี สดๆมันหอมนะได้กลิ่นหอม
มันหอมหอมดี
มันไม่ใช่แค่เผ็ดอย่างเดียวนะคุณผู้ชมมันจะได้ความหอมนะครับพริกสดเนี่ย
ทานชดด้วยนะเนาะ
ครับ ใส่ลงไป
ชดแล้วมันพอสนักอะไร
มุกเดิมแล้วพ่อ
คนมันเนี่ย
<laughs> ใช้บ่อยแล้ว
<laughs> ถ้าใส่อินให้กินได้เลยนี่นี่นี่ชลดนะครับ
เกลือ
นี่เกลือ
เกลือชูรสนะครับโอ้โหเนื้อ
สุรสารสุรสาร
เนื้อซ่าครับใส่ผงถั่วเน่าแล้วมันเข้านะครับไม่ใช่ไม่เข้านะ
สุรสาร นี่
นี่แหละทีเด็ด
นี่ครับนี่นี่นี่
ทีเด็ดของวันนี้นะครับก็คือผงยาใส่เนื้อนะครับโอ้โห
โป ท่า
หอมมากเลยอ่ะ
หอมเลยหอมเลย
กลิ่นหอมเลยครับ ต่อไปปิดท้าย
ถูกไหมปิดไทยมะนาว
ปิดท้ายด้วยมะนาวครับ อือนี่ มะนาวไร้เม็ด น้ำเยอะ แต่กลิ่นมันจะไม่ค่อยสู้มะนาวแป้นเนาะมะนาวมีเม็ด
อืม กลิ่นมันอันนั้นมันหอมหน่อย
แต่แต่ความเปรี้ยวใช่ นี่ มันหนาวเปรี้ยวๆใส่เข้าไป
โอ้โถอ้าว
รอรอดูนะเนื้อจากแดงๆนะครับเดี๋ยวพ่อลองเขี่ยเนื้อดูหน่อยเนาะที่มันที่ยังไม่คลุกอ่ะ
เห็นไหม
อือหืออือเป็นไง
นี่มันนี่มันล้วนนะ
เออเนี่ยมันจะแดงๆนะ
นี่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 เหลียงนี่นะ
เดี๋ยวรอดูนะครับ
นี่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 เหลียงขนาดนี้
รอดูว่าเราคลุกเสร็จจะเป็นยังไงนะ
อืมเอาแล้วเนอะ
จัดเลยว่าเอาเลยครับ
เอาแล้วนะอ้าว
อืมเนี่ยคลุกให้เข้ากัน
โปโท
เป็นน้ำลายกลิ่นกลิ่นมะนาวโหหอมมาก
เนี่ย เนื้อชาเนื้อชาสุดสาร
นี่สีเริ่มไปแล้วเห็นไหมโดนมะนาวครับ
เดิมละ
มาเดี๋ยวคลุกให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับคนอย่างนี้สักห้าทีเนาะ
นี่
คนให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลย มาครับเดี๋ยวมาเจอกัน
โอ้โห
ดูดูสีครับเห็นไหม
อืมนี่แหละ
เวลาคลุกกับมะนาวสีมันจะเปลี่ยนเนาะ
ก็เปลี่ยนกัน
อืม
นี่
เรียบร้อย
โอ้โหเรียบร้อยแล้วเอาละครับมาเลย
คนให้เข้ากันงี้เลย โอ้ย
โอ้
อืม สามปากสองปากอะ
สองอ่ะ
ไอ้สามปากอะ
สามสาม
ไม่หมดนะครับนี่
โอ้โห
โอ้ย
สุดยอดอะไรก่อนเนาะ
อ่ะพอกันครับมาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับผมข้าวเหนียวด้วยเนาะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
มันต้องอย่างนี้แหละ
ชุดชุดละสารโอ้โหเนื้อชาสุดละสารเนอะ
จัดไปเพราะ คำแรก
เอาดีๆก็
เดี๋ยวก็ดูหน่อยอุ้ยเนี่ย
นี่ โอ้เอาละครับ
อืม คือน้ำลายมันอร่อยจริงครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอ เนื้อมันจะมีความเปรี้ยวหน่อยนะใส่มะนาวหอม กินกับข้าวเหนียวนี่โอ้
อี้ก่าเหมาะขนาด อี้ก่าเหมาะขนาด อีกาอี้กาเหมาะขนาดอะไร สุดยอดเลย
สุดยอด
อ่ะเปลี่ยนปี มันหอมพี่ลาบเนอะ
อ่า
เปรี้ยวนิดหน่อยนะมันหอม
อันนี้เป็นเมนูที่แบบว่าเปลืองข้าวมากครับมันต้องกินกับข้าวนะ
อืมเปลือกนะ
หอมอะไรนะพ่อหอมพริกลาบยาใส่เนื้อหรือเปล่า
อืม พอมาถึงเรื่องความเครื่อง
เออ เมื่อกี้พ่อบอกหอมพริกลาบ
แบบนี้อืม อืม
ลิ้นไม้เผานะครับมันเข้ากับลาบลาบสูตรอะไรก็เข้านะผมว่ามันลิ้นไม้เนี่ย
เงื่อนเผา เข้าเข้าเข้า
เนาะ ลาบทางเหนือก็เข้าครับเนี่ยลาบอย่างนี้ก็ลาบสูตรรัชชานี่ก็เข้า
เข้าแล้ว อืม
ตักไปครับช้อนกินได้
หมดขันหน้าแล้ว
เห็นไหมจ้วงข้าวเหนียวแล้วมันมันเป็นเมนูที่แบบว่ากินข้าวเยอะจริงๆครับ ข้าวคำน้อยก็ได้เพราะลาบเยอะอยู่จัดลาบเยอะ
อืม
โอ้ยลูกโดดไปเลยนะ
อืม
กัดโดนพริกด้วยก็หอมนะครับ
อืมเนี่ย
ทั้งหอมทั้งเผ็ด
ก็ชอบใส่นี่เหรอ
ครับ
พี่นะ อืม กับลาบ
ครับ
แล้วก็คนคณะอืมอืม
เออมีปีด้วย มีผักหลายอย่างนะครับ เอาอีกคำอีกคำครับคำไปนั่งกินด้วยแล้วผม
อืม
อันนี้ม่งอะไรพ่อม่งกินช้างเหรอ
อืมมองถึงมองถึงไกลถึงจัง
ควาย
อืม
อืม ปึ๊บ
อืม
มามาแล้วครับไปนั่งกินได้แล้วมาครับมาครับโอ้โหอร่อยมาก มาลิ้นไม้หน่อย อืม กึบ ข้าวเหนียวต้องต้องทำอย่างนี้เนาะ
อืมนั่นก็
กุ้ยเข้าไป
ต้องกุนเชียงกินก็นัก
โอ้
อร่อย
ดูครับคุณผู้ชม
อืม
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 แล้วแต่เนื้อ
หอมอืม
เข้านะ
อืม
แล้วแต่เนื้อนะเข้าดีขนาดนั้นอืม
มันเข้าเนาะ แล้วมันหอมครับหอมจะใส่เนื้อแต่พริกลาบยังไม่เคยใส่นะ
เออ อืมนั่นแต่เนื้อเนี่ย
อืมเคยใส่แต่อย่าใส่เนื้อเนี่ยเดี๋ยวสักวันลองลองพริกลาบดูดิทำสูตรนี้เลยใส่พริกลาบเปล่า
อืม
จะเป็นยังไง
มันก็แล้ว กินน่ะเหมือนกันนะ
อืม อืม
เพราะเขา
นี่เผาแล้วหอมมาก
ใส่พริกใส่ใส่ยาใส่เนื้อเนี่ยมันมันมันแบบเผ็ดมันมันกลิ่นมันหอม
อืม ถ้าถ้าอยากให้เผ็ดต้องกัดโดนพริกหนึ่ง
อืมนั่นแหละ
อืม
แล้วชุดที่ที่เหมือนกันเนาะ
ครับ
แล้วเขาก็ว่าเขาว่าเขาก็ว่าอร่อยชุดยอดแล้ว นี่นะ ถ้าคนหลายเฉย ใส่ว่าเติมน้ำหนัก
อืม มันจะได้เยอะหน่อย
อืม
อืมอร่อย อืม ใส่ยาใส่เนื้อเข้าไปครับมันก็จะได้กลิ่นยาใส่เนื้อขึ้นมา
อืมนั่นนะนะ ลิ้นไหมอ่ะ
ครับ
มันลิ้นไหมมันก็ชอบกินดิบนะ
ครับ
เดี๋ยวกินนี่แห้งนั่นเนอะ ว่าเผามันมันมีครับกลิ่นเผาหอมหน่อย
ครับ เหมาะนี่มา เป็นช่วงมันแล้วเนาะ
อืมเริ่มโค้งละ เริ่มออกละ
เขาให้เก็บไว้ยังไงนะลิ้นไม้เนี่ยพ่อ
เพราะว่า
ต้มเหรอ
เผา
เผาแล้วก็ฟิตไว้เลยเหรอ
อืม
ล้างไหม
บ้าง ทำบ้าง เผาก็เขาขอของเย็นพอเย็นมากก็ใส่ถุง
อืม
สีแข็ง
ถ้าจะกินเข้ามาล้างเหรอ
อืมจะกินก็มาล่าง
อืม
อากาศเลยครับ หิวขนาดละ
กินแรงเหรอ
อืมโอเค
โอ้ สะใจครับ อย่าปีเข้าไหมพ่อเนี่ย
เข้ากัน
อืม
อืมอืม
อร่อยจริงนะ อืม เหมาะ มันก่อนเรากินเลยนะ ปลาดุก เฮ้ยยำรักกินนก
อืมมันก็เหมาะ
มันก็อร่อยอืม
มันก็เหมาะ
ข้าวติดมือ อืม
อ่ะเนาะแบบพิษเนี่ยหลายหัวเนาะ กำละ
หาเสาเนาะหาเสามาทำกระท่อมเนาะ
อืม เอาเสา สี่เสาห้าเสาหกเสา
หกเสา อืมคาละพ่อ
หืม
คายังไม่ได้สั่งเลย
ไปไปปล่อยไป ไปพอที่เขาขายตวงฮะเขาตวงมุ้งเหรอ
ลองตึงเหรอ
ตวงจึง แต่จะมีอยู่ช่วงนี้ มุ้งตวง อืม เสียงอ่ะ
อืม
เนาะ
ครับ เมนูเนี้ย เราทำหลายรอบแล้วเนาะ เนาะ
เนี่ยอืมหลายรอบละ
มี เอฟ ซี เอาไปทำตามบ้างไหมครับ ใครเคยไปทำแล้วก็รสชาติเป็นไงคอมเมนต์บอกหน่อย
ไม่
เนาะ แล้วเราว่าอร่อยนะ
อร่อยกะอันนี้เขากินนักมันเป็นอย่าง มีมันมีมันมีอย่างมันมีเครื่องปรุงมันนักอ่ะอันน่ะเครื่องบ่อยเติมอ่ะ
ครับ อืม เอาละครับเบียร์
เอา บอกอ่ะมาปิดท้ายเนอะ
ครับ
ปิดท้าย เออเธออ๋อเธอ
อืม
อืม
ใส่ใจ เหมาะ อร่อยกลมกล่อมหอมยาใส่เนื้อ
หอมยาเชเนอร์หอมหอมตะไคร้หอมที่เขาช่วยเครื่องนั่นแหละ
เด็ดมาก อืม ครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ เนื้อชาสุราชานะครับ
เหมาะ
ผมก็บอกอร่อยสุดยอดนะครับ